ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งไม่น่าเชื่อจริงๆท่านผู้ชมคะว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่ หลายหน่วยงานก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ วันนี้เรามีตัวอย่างดีๆ อยู่ที่จังหวัดตากนะเขามีโครงการดีๆเขาทำอะไรอย่างไรมาติดตามกันค่ะ ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเขาสูงตามแนวทิวเขาถนนธงชัยนะคะ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ประกอบอาชีพทำไร่ แล้วด้วยลักษณะพื้นที่ที่เป็นหุบเขานี่เองทำให้ชุมชนหมู่บ้านต่างๆ ที่หลบซ่อนอยู่ในทิวเขาเนี่ยมีหลายหมู่บ้านค่ะ ยังไม่สามารถเข้าถึงกระแสไฟฟ้าได้นะคะ โดยที่หมู่บ้านมอโกคีตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนอุทยานแห่งชาติแม่เมย แล้วก็เป็นพื้นที่ป่าลุ่มน้ำชั้น เอ หนึ่ง ติดกับชายแดนพม่า เมืองเมียวดี มีบ้านอยู่ สี่สิบ หลังคาเรือนนะคะ แล้วก็เป็นชาวกะเหรี่ยง ที่นี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ห่างไกล แล้วก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือเพาะปลูกข้าวโพด มันสำปะหลัง ข้าวไร่ แล้วก็มีโรงเรียนหนึ่งค่ะ สอนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก มีครูหนึ่งคน นักเรียน สิบสี่ คน จากปัญหานี้เองค่ะ ทำให้ภาคเอกชนอย่างบริษัท Schneider Electric ประเทศไทย เขาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงพลังงานโดยเสมอภาค ก็ได้ดำเนินโครงการ Access to Energy มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่พื้นที่ภาคเหนือ ภาคใต้ โดยนายชาติชายโพธิวร ผู้จัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมของ Schneider Electric ประเทศไทย ก็ได้พูดถึงปีนี้นะคะ ที่มีการทำโครงการ โครงการแรกเนี่ยได้มอบโคมไฟโมบิยาจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ครัวเรือน คือที่หมู่บ้านมอโกคี และหมู่บ้านใกล้เคียง นอกจากการส่งมอบโคมไฟโมบิยาแล้ว ยังได้สาธิตการใช้งาน แล้วก็เยี่ยมชมการใช้งานจริงในหมู่บ้านในช่วงเวลากลางคืนด้วย พร้อมกับมอบของใช้จำเป็นอื่นๆ ให้กับทางศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขา บ้านมอโกโพคี แม่ฟ้าหลวง อย่างพวกการสื่อสาร อุปกรณ์สื่อสาร การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา แบตเตอเลี่ยน หลอดไฟ แอล อี ดี เสื้อผ้า จานดาวเทียม ถังกักเก็บน้ำ เป็นต้นนะคะ โดยโครงการ Access to Energy อยู่ภายใต้เจตนารมณ์ของ Schneider Electric ที่เขาก็เชื่อมั่นว่าพลังงานนั้นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ท่านผู้ชมคะ สำหรับโคมไฟโมบิยานั้นเป็นอุปกรณ์ที่เคลื่อนย้ายได้ในรูปแบบที่แตกต่างสำหรับการใช้งานที่เหมาะสม แล้วก็มีการตอบรับในการใช้งานเป็นอย่างดี เพราะว่ามีความอดทน นอกจากนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ แล้วก็สามารถเป็นโคมไฟตั้งได้นะคะ ถือเป็นโมบายก็ได้ ซึ่งการคัดเลือกโรงเรียนหรือว่าชุมชนนั้น Schneider เนี่ยเขาจะเน้นในพื้นที่ห่างไกลความเจริญที่เข้าถึงได้ยากไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วก็จะดูตามความเร่งด่วนที่ร้องขอมาด้วย โดยเฉพาะกรณีที่เด็กๆกลับจากโรงเรียน แล้วไม่สามารถทำการบ้านตอนกลางคืนได้ ก็จะให้สามารถทำการบ้านตอนกลางคืนได้ ให้มีไฟส่องสว่างให้เด็กๆ หรือให้แม่บ้านสามารถที่จะทอผ้าทำกับข้าวได้ ไฟดวงเดียวนี่แหละค่ะ สามารถที่จะสว่างได้ทั้งหลัง คุณชาติชายยังบอกเพิ่มเติมว่า ไม่ว่าจะบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ ภัยธรรมชาติ หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่คาดเดาไม่ได้ และจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ โอกาสเพื่อนำไปสู่การดำรงชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน อันนี้ถือเป็นสิ่งจำเป็น และนั่นคือเป้าหมายที่ต้องการช่วยให้ทุกคนได้ใช้พลังงาน และทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อความยั่งยืน เพื่อประโยชน์ของทุกคน ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า Life is on ต้องถือว่าน่าชื่นชมมากสำหรับโครงการดีๆของบริษัท Schneider Electric ประเทศไทยนะคะ